ระหว่างแสกกลางกับแสกข้าง ชอบแสกผมแบบไหนกัน รู้ไหมว่าการเปลี่ยนแสกผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่คนมีต่อเราได้ และนี่คือความลับของการแสกผม แสกกลางคือพลังของความมั่นใจ แสกกลางให้ภาพของความมั่นใจชัดเจนแล้วก็เป็นผู้นำ เพราะสมองรับรู้ว่าความสมมาตรเนี่ยควบคุมได้ เลยมักมองว่าเป็นคนที่จริงจังดูฉลาดและก็เป็นมืออาชีพ ดารานางแบบหรือ ซี อี โอ ก็เลยชอบแสกกลางมากๆ แต่ข้อเสียคือถ้าหน้าคมหรือว่าโครงชัดมากเนี่ยหน้าอาจจะดูดุแล้วก็ดูเข้าถึงยากได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการแสกข้างนั้นแสดงถึงความเป็นมิตร การแสกข้างเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าใบหน้าไม่สมมาตรนิดๆค่ะ สมองจะแปลว่าอ่อนโยนเป็นกันเองแล้วก็น่าคุย เลยทำให้ดูหวานขึ้นดูเด็กลง เหมาะกับคนที่อยากลดความดุนะคะ หรือว่าอยากให้ภาพลักษณ์เนี่ยดู friendly ขึ้นทันที สรุปคือเรื่องของการแสกผมเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยค่ะ แต่เป็นภาษาลับของบุคลิก ไม่มีแบบไหนที่ดีกว่านะคะ มีแต่แบบไหนที่เหมาะกับบทบาทในชีวิตของเรา แล้ววันนี้คุณอยากให้คนมองคุณแบบไหน ลองเม้นต์กันมาดูค่ะ อยากได้ trick ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลย